สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขายนิสสันครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆ อีกหนึ่งรุ่นอีกแล้วครับนิสสัน ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ VL ตัวท็อปสีขาวมุกครับ คันนี้ครับบอกเลยครับว่าแต่งเต็มลำนะครับ ชุดแต่งล้อแม็กและเบาะหนังครับ รถคันนี้ครับจะไปโลดแล่นครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ โดยที่เจ้าของรถครับชื่อคุณคำสิงห์ครับ เดี๋ยวนพชัยจะนำรถคันนี้ครับไปส่งมอบที่จังหวัดสุรินทร์ให้กับคุณคำสิงห์เลยครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันครับว่ารถคันนี้เป็นชุดแต่งอะไรล้อแม็กอะไรและเบาะหนังเป็นสีอะไร เดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันก่อนครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ครับชุดแต่งไดหกแปดนะครับนพชัยนะครับติดตั้งให้กับทางคุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าพร้อมส่งมอบนะครับ ให้กับคุณคำสิงห์เลยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คันนี้ครับเป็นรุ่น VL ครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะ กับชุดแต่งไดหกแปดตรงนี้ถือว่าสวยสดงดงามมากๆครับ มีความเป็นสปอร์ตอีโก้คาร์แบบสุดๆเลยครับสำหรับด้านหน้าของรถ นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ VL คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาต่อด้านข้างของรถ นิสสัน ALMERA คันนี้เลยครับ บอกเลยครับ คันนี้ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วยี่ห้อ SSW เชิญชมกันเลยครับ คันนี้ครับติดตั้งล้อแม็ก SSW นะครับที่ลูกค้า request มาเองเลยนะครับ คันนี้นะข้อเบรกด้านในนะครับเป็น สีแดงนะครับและน็อตล้อสีแดงครับและตัวล้อครับก็ยังใส่ปลอกกันสั่นให้ด้วยนะครับพร้อมถ่วงล้อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าพร้อมส่งมอบแบบสุดๆนะครับมาในส่วนของด้านบนครับด้านบนนะครับติดตั้งตัวชุดกันศาสตร์ให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวรถครับ ใส่ฟิล์มเซรามิกนะครับที่มีความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับบ่งบอกได้เลยครับว่าคันนี้นะครับมืดมากนะครับมองจากตรงนี้ครับที่น้องชายยืนอยู่ตรงนี้นะครับมองเข้าไปยังมองไม่เห็นข้างในเลยนะครับเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับเป็นฟิล์มยี่ห้อ Ultimate ครับและมีรับประกันถึง สิบ ปีเต็มนะครับฟังไม่ผิดนะ สิบ ปีเต็มนะครับสำหรับฟิล์มเซรามิกตัวนี้นะนะครับและด้านล่างครับชุดชายข้างด้านล่างนะครับคันนี้ของ รถ Nissan Almera เป็นชุดของ Drive หกแปด เช่นกันครับอ่าลูกค้า request มาทั้งคันนะครับมีสีดำด้านนะครับและมีสีแดง นะครับตัดเพิ่มความสปอร์ตด้วยนะครับและมีชื่อของเจ้าสำนักชื่อของเจ้าสำนักนะครับ Drive หกแปด ติดอยู่ด้านข้างนี้เช่นกันครับ นะครับและมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะครับ ตัว ล้อนะครับถ้านั่งเยอะๆนะครับสี่คนนะครับห้าคนไปต่างจังหวัดนะครับจะติดซุ้มล้อไหมนะครับน้องชัยลองให้ดูนะครับนะครับมือน้องชัยนะครับสี่นิ้วนะครับสามารถสอดเข้าไปได้เลยนะครับและยังสามยังเหลือพื้นที่ตรงนี้อีกนะครับนะครับบอกเลยครับว่า ไม่ติดซุ้มแน่นอนครับสำหรับการเดินทางหลายๆท่านนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับสำหรับการใส่ล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับ นะและด้านหลังครับมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ทรงแนบครับ ไดหกแปดนะครับทำสปอยเลอร์ออกมาได้สวยงามมากครับมีคุณสมบัติในการ ลู่ลมนะครับขับเร็วๆนะครับกดท้ายรถนะครับกดท้ายรถตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ท้ายรถนิ่งมากๆนะครับและมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะครับด้านหลังของไดหกแปดเขานะครับอ่าทำให้ตัวรถยิ่งนิ่งนะครับยิ่งนิ่งมากๆนะครับในเวลาที่ลูกค้านะครับขับรถด้วยความเร็วสูงๆนะครับหรือเวลามีลมพัดแรงๆนะครับตัวรถก็จะไม่ส่ายนะครับส่วนในตัวของตัวชุดแต่งเขานะครับเพิ่มความสปอร์ตเลยก็คือมีในส่วนของสีที่เป็นดำด้านนะครับมาพร้อมตัดกับสีแดงนะครับและยังคงความปลอดภัยครับที่ยังมีไฟทับทิมตรงนี้ด้วยนะครับและชื่อเจ้าสำนักเขาก็ยังอยู่ตรงนี้เช่นเดิมครับยังโชว์ให้กับทางลูกค้าท่านอื่นๆได้ดูอยู่ว่าคันนี้ได้หกแปดนะบอกเลยนะครับว่าคันนี้สุดจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ VL สีขาวมุกคันนี้ของคุณคำสิงห์กันบ้างครับ บอกเลยครับว่าภายในนะครับตกแต่งอย่างมีสไตล์นะครับ ลูกค้า request ทุกอย่างนะครับ ทั้งสีตัวเบาะ สีด้าย ต่างๆนะครับคอนโซลและแผงข้างนะครับ ลูกค้า request เองทั้งหมดนะครับ เชิญชมกันเลยครับ ตาดา คันนี้ครับ ตกแต่งแผงข้างนะครับเป็นสีส้มนะครับ และมาพร้อมกับด้ายสีส้มเช่นกันนะครับ และตัวเบาะครับผมเป็นสีดำนะครับ ตัด นะครับมีด้ายนะครับเป็นสีส้มนะครับนะบอกเลยว่าสวยงามมากๆคันนี้สปอร์ตมากๆนะครับ คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าเป็นสีส้มครับผมตัวเบาะนะครับเป็นสีดำนะครับที่ตัดกับสีส้มนะครับอ่ะโน้ตไทยลองนั่งเลยดีกว่า นะครับ นะ คันนี้บอกเลยครับว่าตัวเบาะเป็นสีดำนะครับเดินด้ายสีส้มทั้งหมดนะครับ นะครับสวยงามมากๆนะครับ ลงตัวสุดๆให้ความสปอร์ตนะครับในเวลาขับขี่เนี่ยนะครับบอกเลยครับว่า ขึ้นมานั่งแล้วนะครับไม่คิดเลยครับไม่คิดเลยว่าเป็น อีโก้คาร์นะครับที่ ราคาอยู่ที่ หกแสน เท่านั้นนะครับตัวภายในสวยมากๆนะครับตัวคอนโซลเป็นสีส้มนะครับมี เดินด้ายนะครับเป็นสีดำตัดนิดนึงนะครับเพิ่มความสปอร์ตแบบสวยงามอย่างมากๆครับนะครับที่ตัวเบาะนี้นะครับนพชัยนะครับดูแลงานนะครับ ทุกอย่างนะครับด้วยตัวเองนะครับตัวเบาะครับเรียบตึงครับนะครับเนี่ยเรียบตึงทั้งหมดนะครับนะครับนะครับ ชิ้นงานออกมาอย่างดีครับแล้วก็นั่งสบายนะครับให้อารมณ์ในการขับขี่ได้อย่างดีนะครับตัวเก๊กกลางนะครับก็ติดเบาะหนังเช่นกันนะครับเดินด้ายนะครับเป็นสีส้มนะครับ นี่เรียบร้อยแบบสุดๆคันนี้นะครับ สวยงามมากครับกับเบาะดำนะครับและเดินด้ายสีส้มนะครับของคุณคำสิงห์จากจังหวัดสุรินทร์ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถของคุณคำสิงห์ครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ VL ตัวท็อปครับราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับและมีสีขาวครับ เจ็ดพัน บาทนะครับเป็นราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหกพัน เท่านั้นเองครับบอกเลยครับว่าได้รถราคาเท่านี้นะครับและแต่งสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อนพชัยเข้ามานะครับมีทั้ง ไลน์ นะครับ Inbox นะครับหรือจะโทรมาหานพชัยเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับฮะแนะนำเลยครับสำหรับเดือนนี้ครับดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น วี แอล นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับและดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองครับ ฮะจำนวนตัวเลขไม่เยอะเลยนะครับรับรองเลยครับว่าได้ของดีแน่นอนครับผม นะครับถ้ายังไงท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ อ้าววันนี้นพชัยก็มารีวิวให้กับทางลูกค้าท่านอื่นๆดูนะครับว่าการตกแต่งตัวรถนะครับมีแนวทางเป็นแบบไหนนะครับสามารถใส่ชุดแต่งอะไรได้บ้างนะครับล้อแม็กมีแบบไหนได้บ้างนะครับก็ลองเชิญชมกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนและโดนใจกับลูกค้าบ้างไหมนะครับถ้ายังไงสนใจก็รีบ inbox และโทรมาสอบถามหรือจะไลน์เข้ามาเลยครับดูจบแล้วรีบๆไลน์มาสอบถามทันทีครับบอกเลยครับว่ารถมีจำนวนจำกัดนะครับนะครับรถมีจำนวนจำกัดน้อยมากๆนะครับในสำหรับเดือนนี้นะครับถ้าลูกค้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับไม่ควรพลาด นะครับติดต่อเข้ามากันไวๆนะถ้ายังไงวันนี้นพชัยขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผมจะนำรถคันนี้ครับไปส่งที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับคุณคำสิงห์นั่งรอแล้วครับ บ๊ายบาย